เรามาดูว่าใน ผลิตภัณฑ์ของเราใน NUTRIGA มันมีอะไรอยู่ NUTRIGA ตอบโจทย์ความต้องการในเรื่องของอะไรครับ เป็นนวัตกรรมอาหารเสริมเพื่อฟื้นฟูเซลล์นะครับและก็ คงความเป็นหนุ่มสาวเพิ่มภูมิต้านทานนะครับป้องกันโรคเสื่อมของร่างกาย ผลิตภัณฑ์ของเรามีสารประกอบที่เป็นหลักๆอยู่9ชนิดด้วยกัน ส่วนประกอบที่สำคัญ9ชนิดผสมผสานกันอย่างลงตัวตัวที่เป็นพระเอกที่สุดก็คือตัวแรกที่เราเรียกว่าเบต้ากลูแคน ไหนใครเคยได้ยินคำว่าเบต้ากลูแคนมาก่อนบ้างให้มีการค้นพบตั้งแต่ปี 1940 ใหม่ๆค้นพบยังพบว่า ไม่แน่ใจในเรื่องของการที่จะไปช่วยเหลือฟื้นฟูในร่างกายของเราเพราะว่ายังมี ภาวะแพ้เกิดขึ้นจากการใช้นะครับในช่วงปีแรกๆปรากฏว่าตั้งแต่ในปี 1980 เป็นต้นมามีการใช้เบต้ากลูแคนอย่างกว้างขวางมีการวิจัยไม่น้อยกว่า 1,000 paper ด้วยกันที่ค้นพบว่าไอ้เจ้าเบต้ากลูแคนมันเป็นพระเอกที่สุดที่ช่วยในเรื่องของการ boost immune system ในร่างกายของเราหมายถึงอะไรครับหมายถึงฟื้นฟูภูมิต้านทานของร่างกายของเราได้ดีที่สุดเท่าที่ในโลกนี้จะพึงมีได้ นี่คือเบต้ากลูแคนเบต้ากลูแคนตัวมันเองเป็น คาร์โบไฮเดรตตัวมันเองเป็นกลูโคสจึงมีชื่อว่ากลูแคนเป็นกลูโคสที่ต่อเรียงกันเป็นสายยาวๆโดยที่มันไปจับอยู่กับคาร์บอนในแต่ละตัวของกลูโคสเรียงเป็นวงขึ้นมาจึงเรียกว่าเบต้ากลูแคน 1,3 ตัวนี้ มีประโยชน์อย่างยิ่งตรงที่ว่ามันสามารถที่จะไปทำให้เม็ดเลือดขาวของเรามีความแข็งแรงขึ้นเม็ดเลือดขาวคืออะไรพวกเราทราบไหมเอ่ย เม็ดเลือดขาวก็คือเหมือนผมเปรียบเทียบว่ามันเหมือนเป็นทหารเป็นตำรวจที่อยู่ภายในร่างกายของเรา ที่พร้อมที่จะจับเชื้อโรคที่แปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายของเรากินแล้วก็ทำลายมันซะ ค้นพบตรงไหนในร่างกายของเราที่เริ่มเป็นเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวที่แข็งแรงก็จะไปเขมือบกินเจ้าเซลล์มะเร็งนั้นตั้งแต่มันเริ่มกลายพันธุ์ใหม่ๆตั้งแต่มันเริ่มมีเซลล์เดียวเซลล์เดียว เพราะฉะนั้นถ้าเม็ดเลือดขาวของเราแข็งแรง ก็ไปฆ่าเซลล์มะเร็งได้จับกินเซลล์มะเร็งได้โอกาสที่เราจะป่วยเป็นมะเร็งก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะมันมีแค่เซลล์เดียวเท่านั้นในช่วงแรกแต่ถ้าภูมิต้านทานในร่างกายของเราอ่อนแอปัญหาที่เกิดตามมาคืออะไรทราบไหม เซลล์มะเร็งมันก็จะค่อยๆแบ่งตัวจาก1เป็น2 2เป็น4 4เป็น8เป็น16เป็น32เป็น64สุดท้ายในอีกหลายปีให้หลังเราก็จะคลำได้ก้อนมะเร็ง สุดท้ายก็พบว่าเป็นมะเร็งระยะ3ระยะ4แล้วก็เสียชีวิตเพราะภูมิต้านทานในร่างกายของเราถ้ามันแข็งแรงตั้งแต่วันแรกเป็นเรื่องที่ดีที่สุดและไอ้เจ้าเบต้ากลูแคนมันสามารถที่จะไปจับกับผิวของ เม็ดเลือดขาว ทำให้เม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า แมคโครฟาจที่เป็นเม็ดเลือดขาวตัวใหญ่ๆกับเม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่า natural killer cell หรือ NK cell ที่เป็นเม็ดเลือดขาวตัวเพชฌฆาต เมื่อเม็ดเลือดขาวของเราถูกกระตุ้นจากเบต้ากลูแคนทำให้มันกระตุ้นไขสันหลังให้ผลิตเม็ดเลือดขาวออกมาเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ ร่างกายของเรามีปริมาณเม็ดเลือดขาวที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วและไปจับกินเชื้อโรคต่างๆเพราะฉะนั้นโพลีแซคคาไรด์นะครับที่อยู่ในเบต้ากลูแคนมันช่วย กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายช่วยฟื้นฟูโรคภูมิแพ้โรคมะเร็งโรคเอดส์วัณโรคอะไรที่เกี่ยวกับโรคติดเชื้อทั้งหมด ที่เรามีความเสี่ยงที่จะเป็น มันสามารถที่จะช่วย ลดความรุนแรงของโรคที่เราเป็นได้ นะครับ ช่วยลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลด้วยนะครับป้องกันโรคความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจ มันลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลลองคิดดูว่าเมื่อคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราลดน้อยลงตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวที่เป็นคอเลสเตอรอลไม่ดีที่เราเรียกว่า LDL เมื่อ LDL ลดน้อยลงหลอดเลือดของเราก็ เป็นไงครับยังแข็งแรงดีอยู่ยังยืดหยุ่นได้ดีอยู่เมื่อไหร่ที่คอเลสเตอรอลตัวที่ไม่ดีเนี่ยไปจับกับหลอดเลือดของเราหลอดเลือดของเราก็ตีบแคบลงตีบแคบลงตีบแคบลงวันดีคืนดีเป็นไงครับ เจ็บหน้าอก พอไปตรวจคุณหมอว่าเป็นโรค หลอดเลือดหัวใจตีบบางคนไม่มีคำเตือนนะครับอยู่ๆก็ล้มฟุบลงไปและหมอก็มักจะวินิจฉัยว่าเป็นโรคหัวใจขาดเลือดเป็นเหตุให้ ถึงแก่ชีวิตเพราะฉะนั้นเบต้ากลูแคนช่วยลดการดูดซึมได้ด้วยแล้วก็ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดป้องกันโรคเบาหวาน เห็นไหมครับว่าประโยชน์ของเบต้ากลูแคนป้องกันโรคเสื่อมได้เกือบจะแทบจะทุกชนิดเลยนะครับแทบจะทุกโรคทีเดียวเราไปดูว่ายังช่วยในเรื่องอะไรอีกทำให้แผลในกระเพาะหายเร็วขึ้นและที่สำคัญ สำหรับคนที่ต้องการให้ผิวพรรณของเราแลดูอ่อนเยาว์ลงกว่าเดิม เบต้ากลูแคนยังสามารถที่จะกระตุ้นตัวไฟโบรบลาสต์ เพื่อทำให้มีการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวที่เพิ่มมากขึ้นลองคิดดูว่าพอคอลลาเจนในชั้นผิวของเราเพิ่มมากขึ้นริ้วรอยเหี่ยวย่นตีนกาต่างๆก็จะลดน้อยลงแผลต่างๆก็จะหายเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นวัยรุ่นที่ มีโอกาสที่จะป่วยมีโอกาสที่จะเป็นโรคสิวอักเสบหลังสิวอักเสบก็จะมีหลุมสิวเกิดขึ้นเบต้ากลูแคนก็ช่วยได้เพราะฉะนั้นตัวมันเองเนี่ยถือว่าเป็นตัว anti-wrinkle ที่ดีมากหมายถึงลบริ้วรอยได้ดีมากและก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของ anti-aging หมายถึงชะลอความชราได้ เรามาดูว่าเหมาะกับโรคอะไรบ้างครับสำหรับเบต้ากลูแคนโรคแรกมะเร็ง เพราะฉะนั้นคนที่ทาน NUTRIGA ไปเนี่ยมั่นใจว่าเราจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ไม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งใช่หรือไม่ใช่ แน่นอนที่สุด เรามีทางเลือกที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของเราป้องกันโรคมะเร็งได้ป้องกันโรคภูมิแพ้ได้ทำให้โรคภูมิแพ้ที่เป็นอยู่ดีขึ้นได้โรคภูมิแพ้ก็เป็นโรคเสื่อมชนิดหนึ่งที่ร่างกายของเราหลั่งสารตัวหนึ่งออกมาในเวลาที่รวดเร็วกว่าคนปกติ คือหลั่งสารที่เรียกว่าเจ้าฮิสตามีนฮิสตามีนมาหลั่งออกมาจากเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่า mast cell เวลาหลายคนเจอควันบุหรี่หลายคนเจอตัวไรในฝุ่นเจอฝุ่นบ้างเจอเกสรหญ้าบางอย่างเจอแมลงบางอย่างก็จะมีอาการนะครับคันจมูกจามน้ำมูกไหล เม็ดเลือดขาวตัว mast cell ตัวนี้แหละเป็นตัวที่หลั่งฮิสตามีนออกมาที่ทำให้เราแสดงอาการพอเราได้เบต้ากลูแคนไปลองนึกดูว่าเม็ดเลือดขาวของเราเสถียรขึ้น ไม่หลั่งฮิสตามีนออกมาแบบง่ายๆเพราะฉะนั้นเราก็ป้องกันโรคภูมิแพ้ได้อย่างชนะนะครับ ยังช่วยในเรื่องของโรคหลอดลมอักเสบโรคหอบหืดหอบหืดก็ถือว่าเป็นโรคภูมิแพ้ที่เกิดขึ้นในหลอดลมของเรานะครับป้องกันโรคความดันโลหิตสูงได้นะครับโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคติดเชื้อต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียนะครับเชื้อไวรัสเช่นเริมงูสวัดหรือว่าเอดส์นะครับโรคกระเพาะอาหารอักเสบนี่คือตัวเด่นที่สุดที่อยู่ในตัว NUTRIGA ของเรา เราไปดูนะครับชนิดที่2ชนิดที่2เป็นกรด amino acid นะครับชื่อว่า L-cysteine L-cysteine เนี่ยมีอยู่ในร่างกายของเราในปริมาณหนึ่งแต่ว่ามันก็จะลดน้อยลง L-cysteine ช่วยในเรื่องอะไร มันช่วยเป็นสารตั้งต้นให้ร่างกายของเราผลิตกลูตาไทโอน หลายคนคงเคยได้ยินกลูตาไทโอนมาตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมากลูตาไทโอนมีบทบาทเด่นมากในเรื่องของการที่มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเรามีสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเราเพิ่มมากขึ้นมันก็ขจัดสารพิษหรือสารอนุมูลอิสระหรือสารอนุมูลอิสระที่เข้าสู่ร่างกายของเราได้เร็วขึ้น มีบทบาทในเรื่องของการที่ไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ทำให้ร่างกายของเราเม็ดสีของเราผลิตสีเพิ่มมากขึ้นเพราะกลูตาไทโอนช่วยในเรื่องของการที่ทำให้ เม็ดสีก็คือตัวเมลามินนะครับเมลานิน ผลิตสีลดน้อยลงก็จะทำให้ผิวของเราขาวขึ้นใสขึ้นกระจ่างขึ้น ไอตัว L-cysteine เนี่ยมันไปทำงานร่วมกับ glutamic acid กับตัวไกลซีนช่วยทำให้ มีการสร้างกลูตาไทโอนที่เพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับว่าเมื่อมันสร้างกลูตาไทโอนที่เพิ่มมากขึ้นช่วยทำให้อะไรครับผิวขาวขึ้นเปล่งปลั่งขึ้นแล้วก็ชะลอปฏิกิริยาแห่งวัยของร่างกายของเรานะครับเสริมสร้างซ่อมแซมผิวหนังเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราและช่วยส่งเสริมการทำงานของเม็ดเลือดขาวของเราให้เพิ่มมากขึ้น ผ่านไป2ชนิดแล้ว เราไปตัวนี้คืออะไรครับ
เห็ดหลินจือ
คืออะไรครับคือเห็ดหลินจือนะครับเห็ดหลินจือมีอยู่ไม่น้อยกว่า100สายพันธุ์ และสายพันธุ์ที่ถือว่าดีที่สุดสายพันธุ์นั้นชื่อว่าลูซิดัม เป็นเห็ดหลินจือสีแดง ที่ถือว่ามีสรรพคุณสูงสุดในเรื่องของการที่จะไปฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของเราให้แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้น โดยที่มันกระตุ้นภูมิต้านทานอีกเช่นเดียวกันในเห็ดหลินจือก็มีตัวโพลีแซคคาไรด์อยู่โพลีแซคคาไรด์จำไว้เลยว่า มันเป็นคาร์โบไฮเดรตที่กระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้ทำงานเพิ่มมากขึ้นได้เพิ่มจำนวนเพิ่มมากขึ้นได้มันมีอยู่ในเห็ดหลินจือสารอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในเห็ดหลินจือเราเรียกว่าไตรเทอร์ปีนอยด์ สารตัวนี้มันมีทั้ง ganodermic acid และก็ lucinic acid ที่ช่วยนะครับฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของเราให้แข็งแรงขึ้นได้ เพราะฉะนั้นตัวมันเองนะครับสามารถต้านการเกิดเป็นเซลล์มะเร็งได้เห็นไหมว่าเรามีทั้งเบต้ากลูแคนที่สุดยอดบวกกับ ไตรเทอร์ปีนอยด์โพลีแซคคาไรด์ที่อยู่ในเห็ดหลินจือช่วยทำให้ต้านการเกิดเป็นเซลล์มะเร็งได้โรคโหเยอะนะครับโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจ เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดอีกแล้วนะครับ แล้วก็โรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคตับอักเสบ คนที่ป่วยเป็นโรคตับอักเสบไม่ว่าจะติดเชื้อจากไวรัส B C มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคตับแข็งหรือมะเร็งตับตัวเห็ดหลินมากเกินไปก็เกิดภาวะในร่างกายของเราที่ผิดปกติ เช่นอะไรครับร้อนในเกิดขึ้นมีแผลติดเชื้อต่างๆเกิดขึ้นได้ง่ายคนที่เย็นเกินไปคือกลุ่มคนที่เป็นอะไรครับเป็นหวัดได้ง่ายนะครับไอจามได้บ่อยๆเพื่อร่างกายของเรามีร้อนกับเย็นอยู่ ทำยังไงถึงจะให้มันสมดุลได้โสมช่วยปรับสภาพความสมดุลในร่างกายของเรานะครับ ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายของเราลดภาวะเครียดและภาวะวิตกกังวล ภาวะเครียดในสังคมของเราปัจจุบันนี้เป็นไงครับ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและส่วนใหญ่พวกเราเครียดในเรื่องอะไรกัน เรื่องอะไรครับที่เราเครียดและตัวมันเองช่วยอะไรครับควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดป้องกันโรคความดันโลหิตสูงและก็โรคหัวใจได้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้เพิ่มประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราได้ เห็นไหมครับช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพหลังเจ็บป่วยแล้วก็รักษาสมดุลของฮอร์โมนเพศ มองย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้ตั้งแต่เบต้ากลูแคน เห็ดหลินจือหรือแม้แต่โสม เห็นว่ามันพุ่งเป้าไปที่ไหนครับพุ่งเป้าไปในเรื่องของการป้องกันโรคที่ทำให้เราเสียชีวิตทุกโรคเลยครับที่เป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของร่างกายของเราทั้งหมดแสดงว่าถ้าเราได้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้เข้าสู่ร่างกายของเรามันช่วยดูแลร่างกายของเราแทนเราไปถึงในระดับเซลล์ ก็มั่นใจได้ว่าเราจะไม่ตายจากโรคต่างๆเหล่านี้แน่นอนแล้วเราควรตายจากโรคอะไรดีครับ ควรตายจากโรคอะไรดี
รวยเรื้อรัง
โรคชราดีไหม
รวยเหลือละ
<laughs> บางคนบอกว่าโรครวยเรื้อรังนะครับผู้นำที่รับรายได้หลายแสนขณะนี้บอกว่าโรครวยเรื้อรังถ้ารวยเรื้อรังไม่ควรตายเด็ดขาด นะครับควรรับรายได้อย่างต่อเนื่อง แต่นี่เรากำลังพูดว่าเราไม่ควรป่วยเป็นโรคเรื้อรังอีกแล้วเราต้องเอาชนะโรคนี้ให้ได้และจะทลายตัวนี้มันคืออะไรครับ มันก็คือกรด amino acid อีกตัวหนึ่ง ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามหาศาลมากๆตั้งแต่มีการนะครับวิจัยค้นพบว่าไนตริกออกไซด์ ในปี 1998 จนได้รับรางวัล Nobel Prize ในปีนั้น และพบว่าไนตริกออกไซด์ช่วยขยายหลอดเลือดให้ร่างกายของเราได้ เมื่อขยายหลอดเลือดในร่างกายของเราได้ลองคิดดูว่าเราจะป้องกันโรคอะไรได้ โรคหัวใจ ที่เราเป็นอยู่ก็เพราะว่าหลอดเลือดหัวใจมันตีบ ทำไงยังไงให้มันขยายตัวถ้ามันขยายตัวได้เราก็ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจได้ หลอดเลือดเราแข็งแรงเราก็ไม่เป็นโรคความดันโลหิตสูงหลอดเลือดของเราแข็งแรงเราก็จะไม่เป็นโรคอะไรครับอัมพฤกษ์อัมพาตไงครับ หลอดเลือดของเราแข็งแรงการติดเชื้อก็จะลดน้อยลงหลอดเลือดของเราแข็งแรงผิวพรรณของเราก็จะเปล่งปลั่งสดใสเพิ่มมากขึ้น ไอ้เจ้าไนตริกออกไซด์มันมีประสิทธิภาพในการขยายหลอดเลือดแล้วก็ค้นพบลึกลงไปอีกว่า ร่างกายของเราถ้าได้ amino acid ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า L-arginine มันจะไปทำให้ร่างกายของเราเพิ่มปริมาณไนตริกออกไซด์ ในหลอดเลือดของเราได้แสดงว่าถ้าเราได้ L-arginine เข้าสู่ร่างกายของเราก็ไปขยายหลอดเลือดเมื่อขยายหลอดเลือด เราจึงป้องกันโรค หลอดเลือดที่เป็นความเสื่อมทุกโรคได้ แม้ กับตัวแคลเซียมมาผสมผสานเป็นหนึ่งตัว วิตามินซีตัวมันเองเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและตัวมันเองกระตุ้นภูมิต้านทานในร่างกายของเราได้ แต่วิตามินซีถ้าเราทานมากเกินไปตัวมันเองเป็นกรด เพราะว่าชื่อมันคืออะไร ชื่อมันคืออะไรครับ ascorbic acid มันคือกรดทานเข้าไปมากๆบางคนจะระคายเคืองกับเพาะอาหารได้บางท่านทานไปแล้วมีปัญหาคลื่นไส้อาเจียนต่างๆได้จากภาวะความเป็นกรดที่สูงเพิ่มมากขึ้นในร่างกายของเรา ทีนี้ทำยังไงให้ภาวะความเป็นกรดมันลดน้อยลง มันไปจับกับตัวแคลเซียมเราก็ได้ประโยชน์ทั้งตัวแคลเซียมด้วยและตัววิตามินซีด้วย ก็จะทำให้เราได้แคลเซียมเสริมสร้างกระดูกของเราให้แข็งแรงและตัววิตามินซีตัวมันเองสำคัญมากอย่างยิ่งในกระบวนการ เสริมภูมิต้านทานและในกระบวนการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวของเราเพราะฉะนั้นตัววิตามินซีกับตัวแคลเซียมช่วยป้องกันและรักษาอาการอักเสบอันเนื่องมาจากการติดเชื้อแบคทีเรียและไวรัส ช่วยป้องกันโรคหัวใจและสมองจากอนุมูลอิสระช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนช่วยชะลอความชรา นี่คือแคลเซียมแอสคอร์เบตเราไปดูนะครับอีกชนิดหนึ่งก็คือตัว Cordyceps sinensis extract ตัวนี้หลายท่านใน Successmore คงรู้จักเป็นอย่างดีเพราะผลิตภัณฑ์กลุ่มแรกๆของ Successmore ในกลุ่ม Nutritional ของเราคืออะไรครับ
โคเวอร์มอร์
คือถั่งเช่านะครับหลายท่านรู้สรรพคุณของถั่งเช่าเป็นอย่างดีแล้วนะครับถั่งเช่าเด่นมากในเรื่องของหลอดเลือดอีกเช่นเดียวกัน เบต้ากลูแคนเด่นมากในเรื่องของเพิ่มภูมิต้านทานเด่นที่สุดคือเพิ่มภูมิต้านทาน ถั่งเช่าเด่นที่สุดในเรื่องของหลอดเลือดแสดงว่าเรามีหลายสุดยอดอยู่ในนิวทริก้าร่วมกันเรามาดูนะครับว่ามันช่วยในเรื่องอะไรครับช่วยเพิ่มระดับออกซิเจนในเลือดเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายของเรา ในหลายปีก่อนหน้านั้นนะครับนักกีฬาจากประเทศจีนวิ่งมาราธอนแข่งกับพวกฝรั่งขายาวๆปรากฏว่าได้แชมป์โอลิมปิกเขาก็ศึกษาว่าทำไมเนี่ย นักกีฬาชาวจีนผู้หญิงทำไมวิ่งได้อึดได้ทนกว่าพวกฝรั่ง แล้วก็พวกนิโกรผิวดำปรากฏว่าพบว่านักกีฬาจีน ทานถั่งเช่าถั่งเช่าเพิ่มปริมาณออกซิเจนในเลือดพอเพิ่มออกซิเจนในเลือดของเราเป็นไงครับ มันก็เหนื่อยช้าลงเลยครับ จึงวิ่งได้อึดได้ทนกว่านะครับชนชาติอื่นๆนะครับเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ช่วย superoxide dismutase และตัวมันเองมีไนตริกออกไซด์ด้วยนะครับ L-arginine ไปช่วยเพิ่มการสร้างไนตริกออกไซด์แต่ตัว Cordyceps sinensis หรือถั่งเช่ามันมีไนตริกออกไซด์ในตัวมันเองเมื่อเรารับเข้าไปเองครับได้เต็มๆเลยครับขยายหลอดเลือดทันทีช่วยทำให้เราควบคุมเรื่องโรคความเสื่อมจากโรคหลอดเลือดได้ทั้งหมด ทุกๆโรคแล้วก็ช่วยรักษาสมดุลนะครับของคอเลสเตอรอลแล้วก็ช่วยลดการอักเสบภายในร่างกายของเรา เราไปดูผลิตภัณฑ์ เราไปดูสารประกอบชนิดอื่นๆอีกนะครับยังมีอะไรครับยังมี Grape Seed Extract คืออะไรครับ
เมล็ดองุ่น
คือสารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะครับคุณสมบัติมันมีอะไรครับมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับที่มีความแรงกว่าวิตามินซี 20 เท่าและแรงกว่าวิตามิน E 50 เท่าช่วยต่อต้านการทำลายเส้นใยคอลลาเจนและอีลาสตินในผิวหนังที่เกิดขึ้นจากอนุมูลอิสระป้องกันการเกิดริ้วรอยนะครับช่วยลดความเข้มของสีผิวบริเวณที่ดำคล้ำทำให้ผิวขาวดูกระจ่างใสขึ้นและเพิ่มการไหลเวียนของเลือดเพิ่มความแข็งแรงของหลอดเลือดนะครับช่วยลดอาการชาตามมือปลายเท้านะครับช่วยทำให้นอนหลับได้สนิทขึ้น มีการวิจัยหลายครั้ง ที่พบว่าสารที่อยู่ในเมล็ดองุ่นมันชื่อว่า resveratrol ซึ่งเป็นการวิจัยค้นพบใหม่ในช่วงไม่เกิน10 ปีที่ผ่านมา Resveratrol เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในเรื่องของโรคหลอดเลือดอีกเช่นเดียวกัน เอาละนี่คือชนิดที่ 8 แล้วนะครับ ingredient ชนิดที่ 8 เราไปดู ingredient ชนิดสุดท้าย ชนิดสุดท้ายคืออะไรครับคือ
เปลือกสน
pine bark extract คือสารสกัดจากเปลือกสน ในเปลือกสนจะมีสารที่ชื่อว่าโปรแอนโทไซยานิดินซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆช่วยทำให้หลอดเลือดของเรามีความแข็งแรงขึ้นป้องกันโรคหัวใจป้องกันการเกิดภูมิแพ้โดยยับยั้งการสร้างฮิสตามีนที่ตะกี้ได้เล่าไปแล้วว่าฮิสตามีนมันคืออะไรที่หลั่งออกมาจากเม็ดเลือดขาวของเราช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยช่วยบำรุงผิวพรรณช่วยยับยั้งการสลายตัวของคอลลาเจนและอีลาสตินจึงช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยได้ช่วยทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นและแข็งแรงมากขึ้นทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นจึงทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งเพิ่มมากขึ้น เปลือกสนที่ดีมากๆอยู่ใน ยุโรปตอนใต้แถบประเทศสเปนแล้วก็โปรตุเกสอิตาลีแล้วก็ฝรั่งเศส เราจะมีอยู่ทริปหนึ่งที่เราไปเมดิเตอร์เรเนียนในปี 58 เดี๋ยวจะพาพวกเราทุกคนนะครับไปดูเปลือกสน
โอ้ย
นะครับ ที่ทริป ที่เราจะไปล่องเรือนะครับที่สเปนแล้วก็ฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลีกันนะครับเป้ลือกสนในช่วงหลายปีหลังก็เป็น
โอ
ingredient ที่สำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการที่มันต้านอนุมูลอิสระได้ ยอดเยี่ยมมากๆฟื้นฟูผิวพรรณได้มีการนะครับที่ทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องเปลือกสนในช่วงหลายปีหลังเนี่ย เรียกว่าไม่น้อยกว่า 30-40 paper ด้วยกันที่รู้เลยว่ามันช่วยทำให้ผิวพรรณของเราสดชื่นขึ้นได้เปล่งปลั่งขึ้นได้เอาละสรุปว่า NUTRIGA เหมาะกับคนป่วยหรือเหมาะกับการฟื้นฟูหรือป้องกันโรคอะไรได้บ้าง โรคมะเร็ง คนป่วยเป็นโรคมะเร็งมากที่สุดโรคติดเชื้อแบคทีเรียไวรัสเชื้อราโรคภูมิแพ้นะครับโรคหลอดลมอักเสบโรคหอบหืดโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจ โรคเบาหวานโรคติดเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับโรคกระเพาะอาหารอักเสบโรคตับอักเสบโรคไตวาย